สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สสค.ลำพูน Channel สสค.ลำพูนขอความร่วมมือสถานประกอบกิจการ รณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ ขับขี่อย่างปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุค่ะ เพื่อลดการประสบอันตรายจากการเดินทางของลูกจ้าง โดยเฉพาะการสวมใส่หมวกนิรภัย และคาดเข็มขัดนิรภัย ระหว่างการเดินทางอย่างเคร่งครัด ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 นี้ค่ะ วันนี้มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 24 ถึง 29 ธันวาคม 2565 มีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามได้เลยค่ะ
ไฮไลท์ข่าวประจำสัปดาห์ สสค.ลำพูน ร่วมปฏิบัติภารกิจ องคมนตรี ตรวจเยี่ยมโรงเรียน ราชประชานุเคราะห์ 26 จังหวัดลำพูน อำเภอป่าซาง สสค.ลำพูน ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ สสค.ลำพูน ประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน ประจำเดือนธันวาคม 2565 สสค.ลำพูน ร่วมกิจกรรม ผู้ว่าลำพูนพบปะสื่อมวลชน วันที่ 24 ธันวาคม 2515 นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้ นางณัฐกา ปรดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมปฏิบัติภารกิจ พลเรือเอก พงเทพ หนูเทพ องคมนตรี และประธานกรรมการบริหาร มูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 26 จังหวัดลำพูน ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ปัจจุบันมีนักเรียนรวม 791 คน โดยมีนายสถิธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ร่วมให้การต้อนรับ วันที่ 26 ธันวาคม 2515 ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อยกระดับการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ พร้อมทั้งประกาศเจตจำนงสุจริตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 สาระสำคัญเพื่อทราบ หลักเกณฑ์ เครื่องมือ และแนวทางการประเมิน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธาน ร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัดลำพูน ครั้งที่ 12 ประจำเดือนธันวาคม 2515 เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล นโยบายจังหวัด และแผนการพัฒนาจังหวัดด้านแรงงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล ณ ห้องประชุมจามเทวี ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลำพูน โดยมีนายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน วันที่ 27 ธันวาคม 2515 ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน และประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการ ป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำพูน ครั้งที่ 12 ประจำเดือนธันวาคม 2515 ณ ห้องประชุม ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน วันที่ 28 ธันวาคม 2515 ประชุมเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน ครั้งที่ 12 ประจำเดือนธันวาคม 2515 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ติดตามผลงานตามตัวชี้วัด ติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานจังหวัดลำพูน รายงานการเบิกจ่ายงบประมาณ สรุปข้อสั่งการในที่ประชุมกรม ประชุมคณะกรมการจังหวัด ครั้งที่ผ่านมา การถ่ายทอดองค์ความรู้ KM ณ ห้องประชุมสำนักงาน วันที่ 29 ธันวาคม 2515 ร่วมกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัด พบสื่อมวลชน เครือข่ายสื่อออนไลน์ และเครือข่ายประชาสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ประจำปี 2516 เพื่อสร้างเครือข่ายและประชาสัมพันธ์นโยบายสำคัญของรัฐบาล การดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ จังหวัด และนโยบายของจังหวัดลำพูน ตลอดจนเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับทุกภาคส่วน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 50 คน ณ เดอะแกรนด์จามจุรีรีสอร์ทจังหวัดลำพูน โดยมีนายสถิธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน
มาพบกับสสค.ลำพูน Channel ได้ใหม่ในปีหน้าสำหรับปีนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน